พี่สมานพาพ่อแม็กทำอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นดินเพาะต้นกล้าครับสำหรับใส่ถาดหลุม มันจะมีส่วนผสมของมันอยู่
นี่คือดินปรุงเนาะดินปรุงเพาะต้นเนาะที่มีกากมะพร้าวใช่ไหมคือให้ดินหลวมที่สุดให้เมล็ด
ดินปรุง
แทงรากเนาะ
ครับสำหรับเลี้ยงต้นอ่อน
ครับ อันนี้ก็พยายามดูงานเบาให้ผู้สูงอายุนะครับแต่ว่า
ทำจาก
แกก็ยัง ดื้ออยู่ครับเพราะว่าเห็นขวางตาไม่ได้แกก็ <laughs> จะทำก่อนนะครับ บางครั้งก็แรงงานเราก็ขาดนะครับไปเห็นงานมันไม่เดินแกก็จะพยายามช่วยเร่งงานให้นะครับสุขภาพก็อายุไขก็เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องพยายามหาเลี่ยงหาหลบเอานะครับ หลบมาอยู่ในที่ที่ตัวเองทำได้เหมาะสมกับสุขภาพอายุนะครับ ก็เรียนรู้ด้วยกันนะครับ แบ่งปันกันเพิ่มเติมกันนะครับบางอย่างนะครับที่เรียกว่าน้ำเต็มแก้วจะใช้ไม่ได้จะใช้แก้วไม่ได้ก็ต้องรินออกนะครับ เพื่อที่จะรับรู้นะครับ สิ่งที่ถูกที่สุดก็คือตอนที่มันใช้ได้แล้วมีประโยชน์แล้วนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแต่ผิดเราก็เอามาเป็นครูซะนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วพบกับคนวังโป่ง
มีปัญหา
ที่วังโป่งครับ
แต่มันบิน ถ้าโดนน้ำ
เจาะน้ำไปก่อน เจาะน้ำโยกๆไว้ก่อนลูก เสร็จปุ๊บเราลงไปปุ๊บรากเขาก็จะไม่ช้ำด้วยนะครับ สักเอาแค่สักสองแถวก่อนสองแถวก่อนปุ๊บหนึ่งก็ใส่ไป
พอได้ไหม
ดีไหม โอเคนะได้แล้ว ค่อยทำไป หลานก็ยังไม่คล่องนะครับเพราะเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะให้เป็นผู้ชำนาญการในการเพาะต้นกล้านะครับเพราะว่าร่างกายก็ไม่แข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็แขนก็หักนะครับทำงานหนักไม่ได้นะครับ
เดี๋ยว ก็ คนสอนอยู่ตรงนี้คนดูตรงนี้ปุ๊บพอดูปุ๊บเอาคนนี้มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
ก็ถ่ายกันไป
เหมือนครูสอนนักเรียน
เคยทำงานห้างมา
ทำงานเบาร่างกายมันไม่แข็งแรงอ่ะก็ต้องเอาใช้
เริ่มแข็งแรงแล้วนะ ตอนนี้เริ่มแข็งแรงมาตอนแรกอ่อนแอมาก
ต้องมาบ่อยๆมาบ่อยจะคล่อง
มาทุกวันนี้ตอนนี้
จะได้คล่อง
เคยมาไหน
ทำอะไรลูก ทำอะไรหนูทำอะไร
เอาบาทแล้วเนี่ยแล้วที่ครับสอนมาสอนมา
ค่ะ
ไว้ต้นกล้าสลัด
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ทำอย่างนี้ แกร้อนอยู่
แต่เมื่อกี้ทำดี
ใจเย็นๆลูกค่อยๆทำ
ให้จับที่ใบนะ ให้จับที่ใบ แล้วก็วางปลายราก ถ้าเราไปกดอย่างเงี้ย จะทำให้ต้นกล้าช้ำนะ เราต้องกดที่ปลายราก เห็นไหมเราไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมันหมุนใหม่
แล้วก็แต่ง ปรับ
ให้แย่ลึกไว้เห็นไหม
เนี่ย คือให้ต้นตั้งตรงให้ได้เพราะนั้นพอพยายามให้ต้นตั้งตรง
กดปลายราก
เกลี่ย นี่ก็พี่สมานนะครับ
เดี๋ยวพวกนี้มันก็ตั้งแข็งหมด แล้วเราจะหมุนออก
สอนนะครับสอนในเรื่องของการวางต้นกล้านะครับ
การย้ายต้นกล้าสลับ
ย้ายต้นกล้าสลัดอันนี้เป็นผักอะไรพี่หมาน
อันนี้ต้นกล้า กินคอส
green cos
กินคอส
green cos เป็นผักชุดสลัดเนาะ อีกอันหนึ่งสีม่วงนั่นชื่ออะไรนะ
Red Oak
Red Oak กับ Green Cos
อันนี้ green cos มี red oak red oak สีเขียว
นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นสี
red oak สีแดง green oak สีแดง
ม่วงม่วงแดง
มันมีสีแดงสีเขียว
ก็
มาเรียกนี่ก็งงเหมือนกันแล้ว
ฝึกงานนะครับ
เรียนรู้ใหม่กันหมด
ฝึกงานเรียนรู้ใหม่นะครับก็เป็นคนใหม่ที่นี่นะครับ พี่หมานก็
เนี่ยอนาคตเป็นวิทยากรทุกคน
ให้ความรู้ให้ความชำนาญก่อนนะครับก่อนจะไปแสดงก่อนจะไปสอนเด็กสอนผู้อื่นนะครับ ก็จะต้องเรียนรู้กันก่อนนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่กำเนิดครับ ต้องฝึกต้องทำ
ผมมีลองผิดลองถูกมา ไม่ได้ดีคำนวณทุกเดือนนี้แหละเอาต้นกล้า อันนี้เรามีโต๊ะนั่งนะ
ปั๊มทำลาย
อ๋อหลัง แก้งานครับ
ซ่อมงาน
ครับ
อย่าลืมค้ำนะอย่าลืมตัวค้ำนะทำสะดือมันอะ
ครับครับ
ที่หัวหน้าบอกให้ทำตัว L อะ
นำครับ
ทำค้ำสะดือให้มันหน่อย นี่ก็ของเก่านะครับเอามาทำใหม่ ของเก่าเล่าใหม่ องศาด้วยนะองศาด้วย ถ้าด้ามมันสั้นก็เอาไม้ไผ่ต่อนะปั๊ม
ครับครับ
ตีแล้วก็เอาไม้ไผ่ต่อแล้วก็เหลาให้มันเสมอกับเนื้อซะ นี่ก็น้องปั๊มนะครับ แฟนหาเงินส่งผัวมาทำงาน ครับ ให้แม่บ้านไปหาตังก่อนไปเป็นลูกจ้างรายวันก่อนนะครับแล้วก็เติมน้ำมันทำกับข้าวให้สามีมาทำงานช่วยพี่เก่ง ครับมาทำที่สมานฟาร์มครับมาสร้าง ฐานครอบครัวของเขานะครับฐานชีวิตของเขาไว้ที่นี่นะครับ คว่ำไปไหมลองจับดูดิลองจับใช้ดู
สั้น ไม่สั้นนะครับคุณนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเวลาเรายืนทำงานอ่ะ ต้องลองยืนดู ว่ามันนอนเกินไปไหมมันตั้งเกินไปไหมอย่างนี้ครับ ต้องเหยียบลงอีกไหม
ครับผม
ลองแก้ดูนะแก้เอาให้แบบพอเหมาะตัวเองอะครับ
ครับครับ
แล้วก็ถ้าจอบถ้าด้ามมันสั้นก็เอาไม้ไผ่เหลาแล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็ เอาตะไบแต่งมันเสมอเสมอ
ครับผม
โอเค อันนี้ทำอะไร
ทำดินหมักปุ๋ยหมัก
ทำปุ๋ยหมักอ๋อที่แผ่นขี้วัวที่เราไปแซะมาเมื่อวานใช่ไหม ก็เดี๋ยวอันนี้ หัวหน้าหมานให้ทำอะไรรดน้ำ
น้ำ รดให้ชุ่มเดี๋ยวเอาแกบมาโรย
เอา ใช่เอาแกบโรยแล้วก็เอา EM มาลงซัดใส่ กากน้ำตาลใส่อีกหน่อย นี่ก็เป็นเศษผักแต่งเรานะครับก็รดน้ำไว้ให้ชื่นชุ่มก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาแกบมาลงนะครับ ก็จะได้ปุ๋ย NC จริงๆนะครับ ที่ใช้ในแปลงผักของเรานะครับ อันนี้ก็ยืนยันได้ว่าเราเกษตรอินทรีย์ 100% นะครับ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนที่ทำให้ทั้งหมดนะครับที่อยู่บนแคร่นะครับ ใหม่สดสะอาดแล้วก็ปลอดสารพิษ 100% ให้ได้นะครับ แล้วก็คงจะต้องเริ่ม ขยายแปลงนะครับ ในขั้นตอนบริหารการจัดการกำลังการผลิตในขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็ทดลองเรื่อยๆนะครับ ว่าดินเราอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ยัง
คนงามเพชรอ่ะมีสิ่งงามๆคน
ดินเราสวยยัง
สวยแล้วค่ะ
สวยตลอดค่ะ
นะครับ สวยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว
คนถ่ายก็ยังหล่อเลย
ใช่เห็นไหม
แน่เดี๋ยว
ไปจับขาไว้เดี๋ยวลอย
นี่ น้าสาวผมอย่างนี้ตลอดครับ ปื๊ดนะครับก็ดินพร้อมแล้ว น้าปุ๋ย
จ๋า
ดินพร้อมแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หอมหอมแล้วใช่ไหม
หอมแล้วค่ะ
น้าแมวว่าไง หอมไหม
ค่ะ ดีมากเลยเนี่ย
นิ่มนิ่มแล้วใช่ไหม
จ้ะ
นิ่มละ
นี่เนี่ย
เดี๋ยว
ดีเด้อ
ผมไปเจอตะแกรงละเดี๋ยวผมจะเอามาม้วนแล้วก็กรองหินคัดหินออก เจอตะแกรงแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำแปลงได้เร็วขึ้นนะครับคัดดินได้เร็วขึ้นแล้วก็คนจะเหนื่อยน้อยลงนะครับ ไม่ต้องไปกรอกนะครับ ให้เครื่องมันกรอก เครื่องมือก็จะทำง่ายๆนี่แหละครับ
แน่นแล้วเนี่ย
แล้วพบกับคนวังโป่งที่วังโป่ง เร็วๆนี้นะครับ
แล้วเห็นบอดี้บอทำนะ เดี๋ยวตอนเย็นจะแวะเอาไปให้
จับเจอหยอดของดีเข้าไป
อร่อยดีอ่ะ
รดแล้วลองเอาไม้แหย่นะเอาไม้แหย่แล้วก็ง้างๆดูว่ามันถึงล่างไหม นะครับ ประมาณเอาก็ได้แต่อยากให้รู้อ่ะคืออยากให้รู้ว่ามันถึงล่างไหม
น้ำไหมนะ
ใช่ครับใช่ครับ ให้มันชุ่มถึงล่างอ่ะ ครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่พวกเราทำงานกัน นี่ก็น้องสนั่นนะครับ แฟนไม่ได้มาวันนี้น้องสนั่นเป็นโสดนะครับ
จบแล้ว
โสดชั่วคราวนะครับ
จบแล้ว
เพราะว่าพ่อบ้านต้องไปหาเงินสดเลี้ยงครอบครัวก่อนนะครับอันนี้ก็ แฟนเราชื่ออะไรนะสนั่น
นายทนองศรียง
น้องทนองนะครับอันนั้นก็ ช่วยงานผมได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นงานหลายด้านนะครับ ทั้งช่างเชื่อมช่างออกช่างก่อสร้างนะครับทำบ้านได้อะไรได้นะครับ ก็ น้องสองคนก็ มีภาระนะครับ ส่งเสียลูกเรียนนะครับ แล้วก็ต้องดูแลครอบครัวในภาวะกิจแบบนี้นะครับ
พ่อป่วยด้วยทีเนี้ย
แล้วก็พ่อของน้องก็เป็นเบาหวานมีแผลเบาหวานนะฮะผมเตรียมยาให้ละนะครับ อันนี้ก็
โสดสนิทครับ
โสดเหลือเกินครับ อันนี้คือโสดทุกวันนะครับ โสดทุกวันที่พี่พลไม่อยู่นะครับแกโสดตลอดครับ
ผมโสดตลอดครับ
โสดจนจอบหักไป 2-3 เล่มแล้วฮะ พี่พลก็ทำงานประจำนะครับ แล้วก็จะมาช่วยผมได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะก็เป็น ลูกจ้างประจำของเทศบาลนะฮะ อันนี้น้องเจมส์มาแทนแม่ใช่ไหมลูก ครับ อันนี้เป็นช่วงที่น้องยังทำงานฝึกงานอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงไหนที่เป็นช่วงวันหยุดนะครับ ไม่ติดงานที่ร้านซ่อมเครื่องยนต์เนาะร้านซ่อมเครื่องยนต์เขาไม่มีงานหนักให้ก็ไม่มีงานให้ก็ จะมาช่วยที่นี่นะครับ มาในนามแม่นะครับ ก็เป็น ยังศึกษาอยู่ชั้นปวชนะครับ น้องก็มาทำนะครับ มาเรียนรู้นะครับ มาเอาวิชาไปนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเลยเนี่ยเขามาที่นี่เขาจะได้ อาชีพเสริม หรืออาจจะเป็นรายได้หลักของเขาก็ได้นะครับ เพราะที่นี่มัน เป็นวิธีการดำเนินการภาคปฏิบัติการนะครับ กับพื้นถิ่นพื้นที่นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ในการใช้พื้นที่นะครับเขาก็มาเรียนรู้นะครับ
เมื่อวานนี้ลูกสาวก็ไปโรงเรียน โดนผึ้งต่อย ตานี่บวมเบิดแม่วันนี้ลูกไปโรงเรียนไหม
เพิ่งอยู่โรงเรียนหรือ
จ้ะ เพิ่งอะไรไปอยู่โรงเรียนเล่นบอลอยู่นู้นออกมา
ข้างก็ เอา อันนี้ก็จะเป็น บ่อปลา กับบ่อกบนะครับ ตรงนี้ผมจะให้ชื่อว่า บ่อกบคอนโด นะครับผสม ปลาในถ้ำนะครับปลาดุกในถ้ำนะครับปลาดุกอินทรีย์นั่นแหละครับ เราจะเลี้ยงแบบไม่ใช้หัวอาหารนะครับ ผมจะใช้ไฟ ล่อแมลงเอานะครับ แล้วก็ให้ทั้งกบทั้งปลาเนี่ย กินแมลงนะครับเราจะไม่เลี้ยงหัวอาหารจะลองดูนะครับว่า เมื่อต้นทุนการผลิตต่ำแล้วก็มีเทคโนโลยีเรื่องไฟฟ้าโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยมัน จะทำให้ พันธุ์กบพันธุ์ปลาของผมเนี่ยโตได้ไหมนะครับแล้วก็โตแบบไหนนะครับ ในการเลี้ยงดูต่อใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ได้ไซส์ยังไงนะครับมันเป็นการเรียนรู้เป็นการทดลองแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับ เรียนแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็หาวิธีการที่ ให้ใช้ได้กับสิ่งที่เรามีนะครับ เพิ่มมูลค่าเพิ่มความสวยงามเพิ่มค่านิยมให้ได้นะครับ แล้วพบกับคนวังโป่งที่วังโป่งนะครับ ขอย้ำนะครับที่นี่ภูเขา แต่ตรงนู้นไม่รู้ว่าอะไรครับ แตงโมเล่นอะไร เล่นอะไรแตงโมเล่นอะไร ฮะ เผลอแป๊บเดียวครับเรียบร้อย นะครับ กลายเป็นสวนสนุกของแตงไปแล้วครับ เสร็จเลยตอนนี้แม่ตายเลยครับซักผ้ามันตายเลย มุดโคลนไปแล้วครับไม่ทันไปดูกัน ห้ามไม่ทันแล้วครับตอนนี้ปล่อยอย่างเดียว ห่างแม่หน่อยเดียวเรียบร้อยเลยครับไอ้แตง ย้ายสายนะครับย้ายสายขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อให้น้ำได้เดินทางจากบนลงล่างนะครับ ค่อยๆขยับค่อยๆทำดูนะครับบางอย่างผมก็ไม่ได้รู้ทุกอย่าง 100% หรอกครับ บางอย่างก็ต้องคาดเดาปรับเปลี่ยนนะครับ บางครั้งก็ต้องเอาความรู้จากน้องๆเด็กๆที่นี่นะครับ เพราะเขาเป็นเกษตรกรมานะครับเขาก็มีพื้นฐาน แต่วิธีการบริหารจัดการก็อย่างที่ว่ากันนะครับ ถ้าไม่งั้นคงไม่มีหนี้ นะครับนี่คือปัญหา และนี่คือสิ่งที่จะต้องช่วยกันแก้ไขปรับเปลี่ยน ปางปางเบาเบาหน่อยลูกลึกไป มาแล้วน้ำมาแล้วลูก พอถึงมาตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันเป๋สายยางมาได้ละ เราได้สายยางมาได้ ป้าแตงก็เล่นบัวรดน้ำนะครับ เนี่ยฮะคือเด็กอยู่อย่างเงี้ยเขาเล่นแต่มันก็มีประโยชน์ เขาก็ได้ออกกำลังกายนะครับ ไปพบกับเขานะฮะน้องแตงโมนะฮะที่วังโป่ง ดูเด็กคนนี้โตขึ้นจะเป็นอะไร
ประมาณนั้นเนี่ย ใส่หมวกนะแตงใส่หมวกนะเอาไปแล้วนู่นแล้ว
เข้าไปลึกๆนั่นแหละเข้าไปอีกเข้าไปอีก เนี่ยพอดีตารอยเก่าเนี่ยนั่นแหละครับ
เหนื่อยแล้ว
ก็กำลังปลูก ปอเทืองนะครับ หว่านตามมันเลยครับ แล้วพบกับใคร แล้วพบกับแตงที่วังโป่งนะครับ
ไม่
ฮะเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยทำไงลูกตาให้ไปนั่งในร่มปะ
ใส่หมวกไหมใส่หมวก
นั่งในร่มไปลูกปะ
ไปใส่หมวกแล้ว
ใส่หมวกนะ
อีกสี่คนนั้น ค่อยขึ้น
เป็นบุกเบิกครับ วังโป่ง แล้วพบกับคนวังโป่งที่วังโป่งนะครับ ผมคราวนี้ละปังเอ้ย
แค่นี้ก็กินข้าวไม่ค่อยได้เลย
ทำอะไรกันครับ
ปอเทืองจ้าทำร่องน้ำค่ะปอเทือง
ร่องน้ำปอเทืองนะครับแล้วก็ดินนี้เป็นดินลูกรังนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยเรามาใส่นะครับ
หัวหน้าทางนู้นมาสูงครับ
สูงก็บังคับไป เราบังคับไปได้น้ำอ่ะ เรามีบัว
ต่ำไปไงแล้วก็ขุดร่องต่ำ
อ๋อ
เรามีบัวลูกเรามีบัว
เรามีบัว
ถ้าไอ้นู้นมันไม่นั่นใช่ไหมเราก็ไปต่อสายนะครับแล้วก็งอหัวไอ้นี่ขึ้นมา เอาไปให้ได้น้ำอ่ะ ของเหลว นะได้ได้ลูกได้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 นั่นแหละได้
แหกกว้างๆแล้วเนาะ เพราะว่าแหกแต่ข้างในมันไหม มันจะหมิ่นไปนะแต่มันจะไม่ได้ปอเทือง เออนั่นแหละ
ย่ำๆมามั่งก็ได้ครับ มินไปไอ้ปั๊มมินไปลูก มินไปน้องก็ได้สับรอยมัน ปั๊มมินไปเข้าไปลึกๆนั่นแหละเข้าไปอีกเข้าไปอีก เนี่ยพอดีตารอยเก่าเนี่ยนั่นแหละครับ
เหนื่อยแล้ว
ก็กำลังปลูก ปอเทืองนะครับ หว่านตามมันเลยครับ แล้วพบกับใคร แล้วพบกับแตงที่วังโป่งนะครับ
ไม่
ฮะเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยทำไงลูกตาให้ไปนั่งในร่มปะ
ใส่หมวกไหมใส่หมวก
นั่งในร่มไปลูกปะ
กันหมดนี้นะ
อยู่แถวพักนี้นะ
อยู่แถวนี้นะ
แล้วมันทอนยาคู่กับแก้วคนละฝั่งกัน
ยาอยู่ตามร้านนะ
เออ อยู่นี่นะไม่ไปไหนละ
มาอยู่น้ำกันนี่เนี่ยที่บอกมา
หัวหน้าถ่ายแล้วว่าอู้งานแล้ว
นี่ อันนี้ผมมาเก็บหลักฐานว่าผมจะหักใครบ้างคนละ500อ่ะ ไอ้พออยู่งานผิดที่หัก800ให้ทำงานเบามาอยู่กองงานหนักอีกแล้ว
เสร็จแล้วสมานสั่งหยุดแล้ว
อ๋ออยู่แล้วใช่ไหมโหพลาดเลย800เสียดายจัง
เออ ฮักไปโลดหัวหน้า
ต้องเพิ่มให้สิเนี่ยเสร็จตัวเองต้องมาช่วยคนอื่นนี่
ใช่ อันนี้ก็ เที่ยงร้อนนะครับ เฟิร์นดูนาฬิกาด้วยนะลูกหนูมีนาฬิกาดูนาฬิกาพาคนพักด้วยถ้าร้อนก็หยุด นาฬิกาไว้ที่หลังนะครับถ้าทนไม่ไหวร้อนหยุดเลย เราพบกับคนวังโป่งที่วังโป่งจ้า ตาทำไร
ครับผมครับ
พับถุงตอบตรงยังเลยเก็บถุงให้เรียบร้อย
ครับผม ครับ
เวลาใช้งานต่อจะได้ใช้ง่าย
ครับผม
ได้รู้ขนาดรู้ไซส์ว่าถุงนี้ใช้ทำอะไร
ครับ
อันนี้ก็เป็นของเก่าเนาะเรามาใช้ใหม่ นี่ก็ อายุเท่าไหร่นะ60เท่าไหร่67
9ครับ
อันเนี้
69แล้ว
ยเอาไว้ไหม
ไม่รู้
มันไม่เป็นเงิน
อันไหน
คณะ
อ๋อคะน้าให้เก็บตั้งแต่เมื่อวานไงแต่ว่าเราไม่ทันไง
เขาเสี่ยงกันไงเมื่อวานนี้ว่าเขากลัว
เก็บเลย ถอนเลยถอนแล้วก็ถอนเอารากออกแล้วก็ตัดเลยเอารากออกมานะถอนแล้วค่อยมาแต่งราก แล้วก็ผัดเลยลูก จากมุมหนึ่งทางนี้นะครับ จากแกบดำก็กลายเป็นแกบดิบ พี่สมาน ทำไร
ปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมัก
ก็เอาแกบดำลงไปแล้ว
แกบดำแกบ
ปุ๋ยคอกลงแล้ว
ปุ๋ยคอกเศษหญ้า
อันนี้ก็แกบดิบ
อันนี้จะเป็นหลังคาคุมความชื้น
ครับแกบดิบ
ใช่ไหมคุมความชื้นตลอด
แล้วก็ เอาอะไรลงต่อ
ก็ทำเป็นชั้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ไปหาขี้วัวมาใส่อีกหญ้าอีกแกบอีกบอกคนขึ้นชั้น
แล้วก็น้ำหมัก EM
ลดด้วยน้ำหมัก
พงด2ไหมน้ำตาลด้วยไหม
พอดอนหนึ่งจากน้ำตาล
ครับพงด1ฝาน้ำตาลครับ แล้วก็ที่เห็นกรีดกราวอยู่ในไกลๆนู่นนะครับก็คือให้กำลังใจนะครับ คุณตานะครับ อันนี้คุณตาไม่ได้ทำงานหนักนะครับอันนี้แกบนะครับอย่าคิดว่าผมใช้แรงงานผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวผมจะติดคุก อันนี้คือแกบนะครับแกบป่นนะครับแกบขี้รีบนะครับ ก็เอามาคุมนะครับรักษาความชื้นนะครับ ก็พ่อแม็กนะครับกับ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ อีกคนนึงนะครับ ก็ช่วยกันนะครับงานเบาๆก่อน จากมุมบ่อลูกครึ่งนะครับ บ่อลูกครึ่งเสร็จ ก็ย้ายมาที่วังมะกรูดนะครับ วังมะกรูดก็จะมีเป็นที่พัก หลังจากที่เหนื่อยรถมานะครับขึ้นรถทางไกลมาเยี่ยมพวกเรา มาเที่ยวหาพวกเรา ก็จะได้มาพักที่วังมะกรูดแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่ากัน ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนสวยเอวบางร่างเล็กคนนี้เขาเป็นใคร สวัสดีจ้าคนสวย
จ้า
ชื่ออะไรจ๊ะ กระปุกลุก
ปุกลุกจ้า
ครับชื่อนี้เจ้าได้จะได้มานะครับ โอ้ยเขาตั้งตามฉายาหุ่นชั้นนี่แหละ ก็ตอนนี้เป็นผลงานของน้ากระปุกลุกกับเจ้า อะไรนะชื่ออะไรนะไอ้สาว สมุดอีกคนนึงนะครับ ก็มาสานต่อนะครับ ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือ มันสวยด้วยใช้ได้จริงไหมนะครับ สวยได้ใช้ได้จริงไหม
ได้
ค่ะ
ชื่อเล่น
จ้า
ค่ะ
ชื่ออะไรนะสมุดเนี่ย
สมุดชื่อตวง
ตวง
ยายตวงค่ะ
จ้า
ตะตุงตวง แต่ว่าอันนี้ผอมตุงตวง อาตวงก็ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับเพราะว่าตอนเป็นสาวเนี่ยแกเต้นเยอะ จะเป็นแดนเซอร์ลูกทุ่งนะครับ นี่เราก็จะทำธนาคารอาหารแพะนะครับ คนกินได้แพะต้องกินได้แน่นอนนะครับผักไชยานะครับก็เป็นที่เล่น ที่และเล็มนะครับของเขานะครับตรงนี้ก็จะเป็น อะไรอ่ะกระถินใช่ไหม
ไม่ใช่ชายาค่ะ
ชายาอันนั้นกระถินนี่
อันนั้นกฐิน
นี่ผมเป็นคนเอามาฝังไว้เองแหละ แต่คนที่จะทำให้มันขึ้นเนี่ยก็คือ พวกพี่ๆน้าๆนี่แหละ เพราะผมฝังเสร็จปุ๊บตายเลย ถ้าไม่มีพวกน้านี่ตายเลยอะไรก็ตาย เพราะว่าเก่ง นี่ก็เป็นด้านบนสุดนะครับ ยามเย็น ของสมานฟาร์ม ที่ ปรับเปลี่ยนไปทุกวันนะครับ ดูน่ารักขึ้นไปทุกวัน อบอุ่นขึ้นไปทุกวัน ขอบคุณทุกๆท่าน ที่ให้การ เชื่อใจ ยอมรับนับถือ แล้วก็เอ็นดูเก่ง เหมือนคนในครอบครัว ขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับ สำหรับคำว่าน้ำใจสำหรับคำว่า ศรัทธาร่วมกัน ในศาสตร์ราชา ในการทำงาน เชิงเกษตรอินทรีย์ เพื่อความมั่นคงของมนุษย์ วันนี้ สถานที่แห่งนี้ ที่เป็นมรดกทรัพย์สินครอบครัวหลวงจันทร์ ของแม่สมจิตนะครับ ของพี่สมานนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆหลวงจันทร์นะครับ ถูก ปรับเปลี่ยนให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 35% นะครับ จากที่ผมประเมินนะครับ 35% นี่คือยังไม่สามารถเป็นผลกำไรนะครับ เพราะเงินลงทุนเราไม่มีนะครับเราทำตามกำลัง ทำตาม แรงสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ จากพี่ๆน้องๆนะครับผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับ แล้วก็ผู้ที่เห็นการทำงานเก่งนะครับแล้วก็ อยากบูชาคุณพ่อหลวงนะครับก็ช่วยเก่งมาหลายๆคนนี่ ก็ช่วยเก่งมาหลายๆคนนี่ คือ บางครั้งนะครับ คือแบ่งตัวกันมาช่วยครับ อีกคนนึงไปหาตังค์เลี้ยงครอบครัว อีกคนนึงก็มาช่วยเก่งทำงานที่นี่ มัน พูดได้คำเดียวเลยครับ ซึ้งในน้ำใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคนวังโป่ง ที่ตื่นแล้ว แล้วก็วันนี้ ทำให้เก่งรู้ว่า ขอแค่โอกาสคนวังโป่งก็ทำได้นะ แล้วก็คนที่อื่นนะก็ทำได้เหมือนคนวังโป่งนี่นะครับ ขอแค่โอกาส แล้วโอกาสนั้นจะมาหาพวกเราครับ คนบนฟ้ามองเราอยู่ ผู้ใหญ่เขาก็มองเราอยู่ ขอให้เราเป็นลูกพ่อหลวงแท้จริง เป็นลูกสาวพ่อหลวง เป็นลูกชายพ่อหลวง ที่รักสมัครสมาน สามัคคี รักเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ราชจักรีวงศ์ ทุกคน มีผืนแผ่นดินเดียวกัน มีพ่อคนเดียวกัน แม่คนเดียวกัน แล้วพบกับเรานะครับ ที่วังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ สมานฟาร์ม เกษตรอินทรีย์เพื่อความมั่นคงของมนุษย์ แล้วพบกันครับ